สวัสดีครับกลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะมะยูสคาร์นั่นเองนะฮะแน่นอนที่สุดไปเจอผมเจอรถเข้าใหม่นะครับ วันนี้นะฮะเราอยู่กันที่นะครับ เสรีไทย หกสิบสี่ นะครับท้ายซอยนะครับ ก็จะมาอัปเดตสต็อกนะฮะรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับ นะแบรนด์หลักนะฮะยอดนิยมเลยนะครับ นี่ด้านหน้าผมนะฮะมี หก คันนะฮะก็คือเจ้าตัว Isuzu Mu-X นะครับ Isuzu Mu-X นะครับนะเป็นตัว Ultimate แล้วก็ตัว ปี สองพันสิบแปด นะครับ ใครที่หาอยู่ผมบอกได้เลยว่าห้ามพลาดนะครับ หก คันนี้ยังว่างนะฮะยังไม่มีใครจับจองนะครับ แล้วก็มันเป็นรถนะครับ ครอบครัวเจ็ดที่นั่งปลด ระวางจากหน่วยงานนะครับคุณลูกค้านะครับ ใครที่สนใจนะฮะสามารถติดต่อหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปชมนะฮะรบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องผมให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาผมได้ลงคลิปใหม่นะฮะลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะครับ เรามาดูคันแรกกันก่อนเลยนะฮะคันนี้นะครับจะเป็นตัว สามจุดศูนย์ นะครับ Ultimate นะครับ ขับ สี่ ออโต้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ตัวนี้สวยๆเลยนะครับรถมือเดียวป้ายแดงนะ ออกห้างป้ายแดงเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนะครับ อยู่ประมาณล้านห้านะครับ อยู่ประมาณล้านห้าล้านหกเลยนะครับตอนนี้เหลือเพียงหนึ่งล้านนะครับแปดหมื่นเก้าพันเท่านั้นเองเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับ ตัวนี้สวยแล้วก็ได้เป็นตัวล้อนะฮะ ที อี สามเจ็ด ก้านยกนะครับ นี่แบบนี้เลยนะฮะ ที สามเจ็ด ก้านยกยางโตโยนะครับ ช่วงล่างนะฮะจะเป็นโปรโฟน Profender เลยนะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วก็ นะครับในส่วนของตัวไฟหน้า projector lens นะครับ นะ Daytime Running Light มีเซ็นเซอร์ในตัวเครื่องจะเป็น สามจุดศูนย์ D D I Blue Power หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ ตัวรถสวยมากนะฮะคันนี้ผมเคยรีวิวนะฮะนะครับแยกอยู่นะครับ ใครที่สนใจก็ ลองติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้ากุญแจ keyless นะครับ กุญแจ keyless แบบนี้เลย นะครับ ภายในนะครับจะได้เป็นสีเบาะสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ เบาะสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะฮะ อ่านะครับ ในส่วนของตัวเบาะไฟฟ้านะครับ คู่หน้านะครับ อ่าแล้วก็ในส่วนของตัว เกียร์ออโต้นะฮะหก speed นะครับ เบรกมือไฟฟ้ามีออโต้โฮนะครับ มีในส่วนของตัว เกียร์โฟร์นะครับนะ นี่นะครับภายในนะครับค่อนข้างสวยนะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับสามารถเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะฮะอันนี้คือรีวิวรายละเอียดคร่าวๆนะฮะคุณลูกค้านะครับคร่าวๆเลยนะครับช่วงลงช่วงล่างนะฮะสวยๆนะครับนี่ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ ประตูท้ายไฟฟ้านะฮะคันนี้ ประตูท้ายไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับ ถ้าสนใจนะฮะสามารถติดต่อมาหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับนะคันแรก นะครับคันแรกจะเป็น สามจุดศูนย์ นะครับ Ultimate นะครับออโต้ขับสี่นะฮะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ นะมาชมรถมาทดลองขับกันได้เลยนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ เลขไมล์คันนี้นะฮะอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าโลถ้าผมจำไม่ผิดนะนะฮะรถสวยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับสนใจนะครับติดต่อได้เลยอ่ะเดี๋ยวมาดูคันที่สองนะครับคันนี้เลยนะครับคันที่สองคันนี้จะเป็น สามจุดศูนย์ Ultimate นะครับขับสองปี สองพันยี่สิบเอ็ด เหมือนกันนะครับอันนี้เพิ่งเข้ามานะครับเพิ่งเข้ามานะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าตัวนี้ค่าตัวอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะฮะคุณลูกค้า เก้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับเครดิตดีฟรีดาวเลยไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับนะนี่นะครับตัวรถผิวสีต่างๆสวยๆล้อแม็กขอบยี่สิบเดิมๆนะครับ ดิสเบรกสี่ล้อนะครับกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับ ภายในก็ จะได้เป็นภายในสีน้ำตาลเหมือนกันนะฮะมีพรม diamond cut ติดมาให้นะครับ รายละเอียดนะฮะเหมือนคันแรกเลยนะฮะรายละเอียดเหมือนคันแรกเลยนะครับ อ่า นี่นะครับนะถ้าเป็นโฉมใหม่นี่จะไม่มีจอตรงกลางมาให้แล้วนะครับ นี่นะฮะสามารถเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้นะฮะ นี่นะครับเลขไมล์คันนี้นะครับ เลขไมล์คันนี้ก็หลักหมื่นเหมือนกันนะครับนะก็สอบถามนะฮะทัก นะครับ อ่าไลน์มาได้นะฮะทักที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับนะสำหรับหน้าใหม่เรามีอยู่สองคันนะครับ นะฮะคันถัดมาจะเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า ดี วี ดี นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับ ตัวนี้นะฮะ นะสีดำนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ นะสวยๆเลยนะครับ นะล้อแม็กขอบ สิบแปด นะฮะ ที อี สามเจ็ด นะฮะก้านยกนะครับยางนิโตะปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ นะภายในก็ได้เป็นเบาะหนังนะครับได้เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับ นี่นะครับสีดำนะฮะเดี๋ยวป้ายทะเบียนทะเบียนเดี๋ยวเราโอนย้ายเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพนะครับ นะคนนี้คันนี้นะฮะจะเป็นกุญแจ รีโมทแบบนี้นะครับเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับพวงมาลัยมัลตินะครับ เลขไมล์คันนี้ นะฮะมาดูเลขไมล์หน่อยนะนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน นะฮะเลขไมล์แปดหมื่นเจ็ดพัน นะฮะคุณลูกค้า นี่เลย นะครับนะแล้วก็แอร์ manual นะครับ แอร์ manual จอแบบนี้นะครับมีจอตรงกลางมาให้ด้วยนะครับ สนใจนะครับติดต่อมาได้เลยนะฮะย้ำติดต่อมาได้เลยนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light นะครับ อ่ะคันถัดมานะฮะคันนี้จะเป็นตัว ซี ดี นะครับ ตัว ซี ดี นะฮะคันนี้ ปี สองพันสิบเจ็ดจุดสิบแปด นะครับ อ่านี่เลยตัว ซี ดี จะเป็นตัวเริ่มนะฮะคันนี้อยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับนะเพิ่งเข้ามาใหม่เหมือนกันนะครับสวยๆแบบนี้ยางจะเป็นยางเนสเซนนะครับ all terrain ขอบสิบหกนะครับ นะดิสเบรกนะครับ อ่านะฮะภายในจะได้เป็นเบาะผ้านะ ภายในได้เป็นเบาะผ้านะครับเป็นตัวเครื่อง อ่า ซี ดี บลูทูธได้โหมดเกียร์ออโต้นะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ ไม่มีจอมาให้นะฮะคันนี้ คันนี้จะไม่มีจอนะครับเบาะสามแถวเหมือนกันนะครับ สามแถวแบบนี้เหมือนกันนะครับ อ่านี่เลยนะครับสามารถ อ่ามาดูมาทดลองขับกันได้นะครับตัวรถต่างๆนะฮะทุกคันนะครับเรารับประกันตัวเครื่อง นะครับตัวเกียร์นะครับ สวยๆเลยนะครับ นะไมล์น้อยคันนี้ไมล์ห้าหมื่นกว่าโลนะครับผม อ่ะเดี๋ยวสองคันสุดท้ายนะครับ สองคันสุดท้ายจะเป็น สามจุดศูนย์ ดี วี ดี Navy นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับ ตัวนี้นะครับก็ นะฮะเป็นรุ่นเดียวกันนะฮะโฉมนี้สีนี้ผมมีอยู่ห้าคันนะฮะคุณลูกค้า มีอยู่ห้าคันเลยนะครับ ใครที่หาอยู่นะครับติดต่อมาได้เลยนะครับนะ อ่าตัวนี้อยู่ เจ็ดแสน กว่าบาทนะครับนะแคปหน้าจอนะครับสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเป็นตัว สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power หนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้านะครับผม อ่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้าเดี๋ยวไปดูด้านในนะครับยาง Bridgestone นะครับ แบบนี้นะฮะปี สองพันยี่สิบ นะครับยาง ล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับ อ่านี่เลยภายในนะครับจะได้เป็น Push Start นะครับ มีกล้องด้านหน้ามาให้นะครับแบบนี้ นะครับมีจอนะครับ Air Auto นะครับผม พวงมาลัย multi Cruise Control ไมล์แสนสาม นะครับไมล์แสนสามเลยนะครับ นะเบาะไฟฟ้านะครับผม นี่เลยมีจงมีจอมาให้นะครับ ทุกคันนะฮะรับประกันตัวเครื่อง นะครับ ตัวเครื่องอันนี้จะเป็นรถบริษัท Isuzu เลยนะครับ เป็นรถของบริษัท Isuzu เลยนะครับผม นะอ่าใครที่สนใจก็ติดต่อมานะติดต่อมานะนะครับ นี่นะครับอีกคันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อ่ะนะฮะ นะกุญแจผิดนะครับ อ่ะนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปีสิบแปดเหมือนกันนะครับปีสิบแปดเหมือนกันนะฮะ อ่านะฮะราคาอยู่ เจ็ดแสน กว่านะครับ ถ้าสนใจนะครับก็ลองมาสอบถามมาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะฮะ หกคันนี้ยังว่างยังไม่มีใครจับจองเลยนะครับยังไม่มีใครจับจองนะฮะคุณลูกค้าสามารถเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะครับที่ เอส พี Center Car ของเบ้งนะครับ เสรีไทยนะครับหกสิบสี่ท้ายซอยเปิดทุกวันนะฮะเวลา เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับก็ฝากด้วยละกันนะครับใครที่สนใจนะครับศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของนะครับ มะยูสคาร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาผมได้ลงคลิปใหม่นะครับคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะฮะในส่วนของการอัปเดต ข้อมูลรายละเอียดตัวรถนะครับนะฝากด้วยนะครับส่วนนี้สวัสดีครับ